เฮ้ยขออีกสักทีได้ไหมขออีกสักทีแล้วเราตัวเล็กเลยนะเราเล่นตัวเล็กนะเด้อมันยืนอยู่บนเย็นรูกูอยู่ล่างโอ้โหยังสูงกูได้เหรอวะเราตัวเล็กอ่ะเราต้องหมดตัวเล็กเลยงงเลย้เ่ี่ยเราเป็นนี่ไงมาอ้าวนอนโรงแรมไม่หมายถึงว่าเราเป็นเมียแล้วแหละเราอะเหนนได้ป่ม ไอ้บุ๊กไปเสริมต้นไม้ไหนลองเลยทำไมต้นไม้มันเรียกอย่างนั้นล่ะใครตัดเก่งนะเนี่ยมัเหมือนในนี่เลยก็แม่โอ้จบแล้วอารบิงสาสีเข้มครับอี๊ยยตัเคอหัวอีกหนึ่งทีหัวสัน เจ้าของเพลงก็อยู่นี่ครับผมเฮ้ยร้องี่ร้องฟุกร้องดิ